เทรนด์ PPV ราคาสบายกระเป๋าเริ่มกลับมาอีกครั้ง ล่าสุด Mitsubishi ก็ได้ออก Pajero Sport GT เวอร์ชั่นใหม่ มาดูกันว่าจะต้องเสียอะไรจากรุ่น Prime กันบ้าง เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกจะเห็นว่าตัวล้ออัลลอยก็ยังมีการปรับใหม่เช่นกัน หลายคนงงว่ามันก็ลายเดิมใช่เหรอ ใช่ครับ มันลายเดิมก็จริง แต่การพ่นสีนั้นมันไม่เหมือนกัน เพราะว่าตัว Prime ขึ้นไปก็จะมีการพ่นสี two-tone ให้ดูแปลกตายิ่งขึ้น แต่สำหรับตัวเริ่มต้นเรียกได้ว่ามาอย่างดิบเลย แต่ก็เอาเถอะยังดีกว่าลดขนาดเหมือนกับคู่แข่ง ซึ่งล้อ 17 ของ Pajero Sport เป็นอย่างไร ดูตามรูปได้เลย มาดูที่สีรถกันต่อ แน่นอนว่าจะถูกตัดออกเหลือเพียง 2 เฉดเท่านั้น นั่นก็คือสีขาวกับสีเทา ซึ่งสีเงินกับสีดำนั้นกลับไม่ได้ไปต่อ แม้จะบอกว่าเหลือแค่สี basic แต่ดูเหมือนว่าสีดำกับสีเงินนั้นมัน basic กว่าสีเทาซะอย่างนั้น เรียกได้ว่าก็เป็นอีกหนึ่ง character เหมือนกันเนาะ มาดูที่ประตูหลังกัน แน่นอนว่าจะไม่มีระบบไฟฟ้ามาช่วยเปิด ซึ่งทำให้การเปิดปิดนั้นง่ายขึ้นได้อีก แน่นอนว่าพอไม่มีกลไกแบบนี้การซ่อมบำรุงจะทำได้ง่ายขึ้น หรือถ้าฝาท้ายมันเอื้อมยากจริง ก็สามารถติดตั้งเชือกในภายหลังได้ แต่ถ้าเกิดอยากได้แบบไฟฟ้าจริงๆ แล้วก็สามารถติดตั้งเพิ่มได้เช่นกัน แต่ราคาเท่าไหร่ต้องไปดูกันในแต่ละแห่งครับ เพราะมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วล่ะ มาดูที่ภายในเห็นได้ชัดว่าตัวมาตรวัดจอสีขนาด 4.2 นิ้ว ได้กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม้ข้อมูลกับกราฟิกจะไม่ได้โอเคกว่าจอ 8 นิ้ว แต่อย่างน้อยข้อมูลเบื้องต้นนั้นก็ยังคงครบครันไม่หายไปไหน แต่ถ้ามองโลกในแง่ดี อย่างน้อยจอข้อมูลก็ไม่ได้เป็นแบบขาวดำเหมือนกันเนาะ ออปชั่นต่อมาอยู่ที่ที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายก็จะถูกเอาออกไป แน่นอนว่าออปชันนี้จะอำนวยความสะดวกในเรื่องของชาร์จแบตโทรศัพท์ให้ แม้ว่าเรานั้นลืมสายหรือว่าสายนั้นบังเอิญเจ๊งพอดี แต่กำลังไฟที่ได้นั่นแหละครับ อาจจะไม่แรงสู้ซ่าเท่ากับเสียบสาย หรือมือถือบางรุ่นชาร์จไร้สายไม่ได้ ดังนั้นถ้าเกิดอยากชาร์จโทรศัพท์ในรถคันนี้จริงๆ ก็ต้องไปเสียบสายเอาครับ ส่วนตัวเบาะนั้นแน่นอนว่าได้เบาะไฟฟ้ากันทั่วหน้า แต่ว่ารุ่นนี้ไม่มีดันหลังมาให้ ซึ่งประโยชน์ดันหลังก็คือสามารถพยุงหลังให้อาการเมื่อยล้าในการขับขี่น้อยลง แต่ก็นั่นนะครับ ถ้าเกิดอยากลดอาการส่วนนี้ก็ไปซื้อที่เสริมรองหลังได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คู่แข่ง หรืออาจจะเป็นแบรนด์ after market ก็ตาม ส่วนใครอยากรู้ว่าออปชั่นจอหลังขนาด 12.1 นิ้วยังอยู่หรือไม่ แน่นอนครับไม่ได้ไปต่อ ส่วนออปชันที่เกี่ยวเนื่องอย่างรีโมทกับหูฟังอินฟราเรดแน่นอนว่าก็ปิวปิ้วไปเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดอยากได้จริงๆก็ไปติดตั้งเพิ่มเอานะครับ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือมีการติดตั้ง Cruise Control มาให้ แม้คู่แข่งอย่าง Isuzu ก็ได้มีการติดตั้ง Adaptive Cruise Control แต่สำหรับ Mitsubishi กลับตรงกันข้ามครับ drop ลงจากแบบ Adaptive กลายเป็นแบบธรรมดาแทน แต่ก็นั่นนะครับ สไตล์ของรุ่นเริ่มต้นก็จะมาประมาณนี้แหละ และดูเหมือนว่าระบบความปลอดภัยนั้นอาจจะถูก drop ลง และก็เป็นแบบนั้นจริงๆ เพราะระบบเตือนมุมอับด้านข้าง ขณะถอยหลัง และขณะกำลังเปลี่ยนเลนนั้นถูกถอดออกไปเกลี้ยงเลย แน่นอนว่าระบบชุดนี้ก็จะรวมกันเป็นเซตเดียวกัน ถึงแม้ว่าคู่แข่งนั้นจะทยอยติดตั้งกันให้ครบทุกรุ่น แต่สำหรับมิตซูบิชินั้น แม้จะถูกเอาออกไป แต่ระบบเตือนการชนด้านหน้าจะสามารถเบรกอัตโนมัติ ผิดกับรถรุ่นนั้นที่ทำได้แค่เตือนอย่างเดียว ระบบช่วยถอยจอดดูเหมือนว่ากล้องมองภาพรอบคันจะถูกเอาออกไป แต่ที่งงก็คือถ้าเป็นกล้องด้านหน้าและซ้ายขวานั้น อันนี้เข้าใจเพราะว่ารถรุ่นเริ่มต้นส่วนมากก็จะถูกเอาออกเหมือนกันหมด แต่ถ้าเป็นกล้องหลังเนี่ย อันนี้ผมมองว่ามันแปลกๆแล้ว เพราะกลายเป็นออปชั่นพื้นฐานของรถยุคนี้ไปแล้ว อย่างไรก็ตามมิตซูบิชิก็ไม่ได้ใจร้ายครับ เขาใส่เซ็นเซอร์มาให้ 2 จุดเป็นการชดเชย แม้จะไม่เห็นวัตถุเป็นภาพ แต่อย่างน้อยก็รู้ว่าสิ่งกีดขวางมันอยู่ตรงไหน ขณะที่ถุงลมนั้นรุ่นย่อยอื่นก็ให้กันครบ 7 ลูก แต่สำหรับรุ่น GT จะถูกหั่นเพียงแค่ 2 ลูกเท่านั้น นั่นก็คือแบบคู่หน้าที่เราคุ้นเคยกัน แม้ว่าความอุ่นใจจะลดลงเนื่องจากถุงลมมันน้อยกว่า แต่อย่างน้อยก็พร้อมปกป้องผู้โดยสารได้เช่นกัน ถ้าเป็นกรณีชนด้านหน้านะ แต่ถ้าเป็นมุมอื่นแล้วก็ผมชักไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะสามารถปกป้องได้หรือเปล่า ขุมพลังยังคงเป็นเครื่องดีเซลเทอร์โบ 2.4 ลิตรคลีนดีเซลที่มีกำลัง 184 แรงม้า แรงบิด 430 นิวตันเมตร ที่เพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อปีที่แล้ว มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติที่ลดเกรดจาก 8 เหลือ 6 จังหวะ และมีแค่ขับเคลื่อนล้อหลังเท่านั้น ด้วยราคาที่ถูกกว่ารุ่น Prime ถึง 250,000 ทำให้ราคามาอยู่ที่ 1,390,000 บาท แน่นอนว่าออปชั่นในต่างๆ นั้น ก็ถือว่าครบครันในระดับหนึ่ง ถ้าเป็นฝั่งของความสะดวกสบายและการตกแต่ง แม้ออปชั่นจะหายไปหลายรายการ แต่ถ้าเกิดย้อนไปดูปี 2015 จะเห็นว่าออปชั่นก็จะเหนือกว่ารุ่น GLS Limited อย่างชัดเจน แน่นอนว่าถ้าเกิดใครสนใจรุ่นนี้ไปดูได้ที่โชว์รูมมิตซูบิชิทั่วประเทศ ความคืบหน้าเพิ่มเติมถ้ามีอะไร เดี๋ยวค่อยมาคุยกันในภายหลังครับ